SUPERCHART อันดับที่ ห้า เมาเหล้าเมารัก ไมค์ ภิรมย์พร featuring มอส คำหมากบิน
เอาเมาเมาเมาจนซึม
เมาเหล้าเมารัก ซิงเกิลล่าสุดของลูกทุ่งหนุ่มขวัญใจผู้ใช้แรงงานไมค์
เอามาเราเมาเมาจนซึมเมาแล้วไม่ลืมแล้วจะไปดื่มมันทำไม
ภิรมย์พร ที่ featuring กับอินดี้หนุ่มรุ่นน้องมอสคำหมากบิน
ยามเมาต้องมาเสียใจนอนน้ำตาไหลอาไหลอาวรณ์คิดถึงบังออนนะต้องนอนตรอมใจ
บอกเลยลงตัวมากๆค่ะ ซึ่งซิงเกิลนี้เป็นจังหวะลำเต้ยสนุกๆที่ไม่ค่อยได้เห็นหนุ่มไมค์ร้องสไตล์นี้เท่าไหร่
แห่งเมาแห่งหอนแห่งไห้ แห่งคิดไปหลายอดไว้ก็บ่อยู่แห่งหูปูจูสมัยน้ำแต่เรายำเมา
เลยทำให้โดนใจแฟนๆสายม่วนไปแบบเต็มๆ
แล้วแม่นยังเป็ด
จนทำให้ซิงเกิลนี้เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ต
ยามเมาโซซัดโซเซ ลุกขึ้นโตเตโลเลตามลาย
สิบอันดับเพลงดังเก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยิ่งเมาแล้วก็ยิ่งอะไรยิ่งห่วงนงใย
ต้องขอบคุณสำหรับขึ้นลูกทุ่งรักไทยนะครับ ที่เปิดเพลงเมาเหล้าเมารักของพี่ไมค์ที่ร้อง featuring กับมอส คำหมากบิน ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยน feel นิดหน่อยครับ เป็นเพลงสนุกสนานนะครับ ก็ขอบคุณมากๆแล้วฝากกันไว้ด้วยนะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย